ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ไอ ดี Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate ห้าจุดห้า หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันในการส่งเข้า ไอ ดี และระบบ ไอ ดี Pass เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystal shop dot com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox map Vietnam Piece กันอีกแล้วเนาะซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะไปตามหาผลปีศาจที่โหดที่สุดใน map นี้นะโหดที่สุดอีกแล้ว <laughs> ก็รอบที่แล้วนะครับพี่ตามหาผลปีศาจผลไฟมืดไปเนาะพี่คิดว่ามันโหดที่สุดแล้วนะครับ มันมีโหดกว่านี้อีกนะครับ ก็คือผลสั่นมืดนั่นเองเนาะที่พี่คิดว่าผลนั้นมันโหดที่สุดก็เพราะว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันมีผลไฟมืดใช่ไหมเป็นระดับ Mythical นะครับก็เป็นระดับที่โหดที่สุดของตรงนี้นะ แต่ไม่ใช่นะครับมันมีผลที่โหดที่สุดกว่านี้นะก็คือผลสั่นมืดนั่นเองนะครับ วิธีได้มันนะครับ มันก็มีอยู่สองวิธีนะก็คือการไปสุ่มแล้วก็การไปตีบอสนะฮะก็ขออภัยสำหรับคลิปที่แล้วแล้วกันเนาะเพราะว่าข้อมูลพี่ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปตามหากันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับวิธีแรกนะครับผมคือการไปตีบอสก็วิธีนี้ก็ค่อนข้างต้องโหดพอตัวนะครับ ก็ให้เราบินไปที่เกาะนี้เนาะก็เกาะนี้นะครับผมมันจะอยู่ข้างๆนะครับ เห็นไหมตัวนั้นคือเกาะแรกนะครับ ให้เราบินมาทางนี้นะ โอเค เนี่ยตัวนี้นะครับบอสตัวนี้โอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ drop Tremor X Dark Fruit นะครับ ก็คือผลสั่นมืดนั่นเองนะ บอทเลเวล หนึ่งพัน ล้านนะครับผม มาเดี๋ยวลองตีสักสองตัวเผื่อจะ drop นะครับ จะได้ไม่ต้องไปสุ่มนะฮะ อ่ะ ใช้โยรูวีสามนะครับ ชึบ ไปเข้าให้หนึ่งดอกหรือว่าก็ฉุดสุดๆนะครับผม ก็ตัวแรกไม่ได้นะ ขอตีสักสามตัวแล้วกันนะท่านผู้ชม เผื่อจะ drop นะ โอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการ drop ผลที่โหดที่สุดนะครับผม ก็ตัวที่สองผ่านไปแล้วนะครับ มา ตัวที่สาม อ่ะสามตัวแล้วนะครับ พอแค่นี้ดีกว่า <laughs> ไม่น่าจะได้ง่ายๆนะ เพราะว่าตัวเนี้ยพี่ก็มาตีตั้งหลายรอบแล้วด้วยนะครับ ตีแบบหลายร้อยตัวแล้วอ่ะ ก็ยังไม่ได้นะครับ โอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็จุดสุ่มนะครับผม จุดสุ่มลึกลับนะครับ มันก็อยู่ที่หลังเกาะนี้เนาะ นี่ให้เราบินไปตรงนู้นเลยนะครับ เห็นไหม มันจะมีเกาะเกาะหนึ่งนะครับ อยู่ข้างหลัง ก็คือที่เผาตังนั่นเองเนาะ อ่า ถึงแล้วนะครับผม เห็นไหม ตัวนั้นคือเกาะบอสเลเวล หนึ่งพัน ล้านนะครับ อ่า อันนี้คือเกาะละลายซับนะครับ นี่เห็นไหม ชื่อร้าน Lucky Fruit Shop นะครับผม โอ้ อันนี้จะเริ่มต้นที่ผลแรนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไฟแมกมา น้ำแข็งมืดนะครับ ทราย แสง แล้วก็สายฟ้านะครับ แล้วก็ Legendary โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ผลสั่นนะครับผม ผลฟินิกซ์ผลได้ แล้วก็ระดับ Mythical นะครับผม โอกาสได้ สิบสี่จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือผลไฟมืด ร้านนั้นแค่ ศูนย์ จุดกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด ศูนย์ จุดเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดสองสี่ เหรอ หรือ ศูนย์จุดหกเจ็ด ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่ นี่คือผลที่เราตามหานะครับผม ระดับ Special นะครับผม นี่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็คือผล Thermal X Dark นะฮะ ก็คือผลสั่นมืดนั่นเองเนาะ ก็ตอนนี้นะครับ พี่เตรียมเงินมาทั้งหมด หนึ่งพัน ล้านนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะ ก็สำหรับ หนึ่งพัน ล้านนะ น่าจะสุ่มได้สักประมาณ หกสิบหก ผลนะ ก็โอกาสก็น้อยอะ น้อยมากๆนะครับผม แต่โอกาสได้ผลไฟมืดน่าจะได้เยอะนะฮะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ มาเริ่มกันที่ผลแรก ป้าบ แมกมา สอง แมกมา สาม สายฟ้า สี่ แสง ห้า สายฟ้า หก มืด เจ็ด ได้ แปด ฟินิก เก้า Flame Fruit นะครับผม อ่ะ เก็บก่อน มา ต่อนะครับผม ป้าบ Magma Fruit ป้าบ Light Fruit ป้าบ Magma Fruit ป้าบ สตริง ป้าบ แสง ป้าบ สตริง แล้วก็แสง แล้วก็ Black Flame Fruit มาแล้ว Black Flame Fruit มาแล้วนะครับผม มาแล้วนี่ ผลนี้ Black Flame Fruit ท่านผู้ชม นี่ก็คือผลไฟมืดนั่นเองนะครับผม นี่โอกาส สิบสี่จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็หมดไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านนะ สองร้อยห้าสิบ ล้านนี่คือได้มาละ แต่ที่นู่นก็ที่ร้านนู้นของคลิปที่แล้วนะครับ ผลนี้พี่หมดไปประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าล้านนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าล้านกว่าจะได้ผลนี้ มาที่นี่ถือว่าหมดเยอะกว่า หมดเยอะกว่านะครับ อืม หมดไปสองร้อยสี่สิบล้านนะครับ โอเค ก็ผลนี้ก็เก็บไว้ก่อนเนาะ มาสุ่มต่อนะครับ ป้าบ Ice Fruit ป้าบ Flame Fruit ป้าบ Lumber ป้าบ Lumber ป้าบ Ice Fruit ป้าบผลแสง ป้าบ String ป้าบ Lumber โอ้โห ตังลดไวมากอะเกาะเผาตังดีๆนั่นเองนะครับ เหลืออีกหกร้อยสี่สิบล้านนะครับ ป้าบ Magma Fruit ป้าบ Thermal Fruit โอ้โห ตกใจหมด Thermal Fruit <laughs> โอเค โอเคคิดว่า Thermal Dark ป้าบ Magma Fruit ป้าบ Thermal Fruit ป้าบแสง ป้าบ Sand Light Thermal Fruit ขอเถอะอยากรีวิวมากๆเลยเนี่ย มาสุ่มต่อนะครับ เหลือห้าร้อยล้านนะครับ อีกครึ่งทางนะฮะ ป้าบ แสง แสง ได้ แสง Black Flame Fruit มาอีกแล้วอ้าวต่อเลย Lumber Sting Thermal Fruit อือหือ Black Flame Fruit มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ชึบชึบชึบ ได้มาสองผลแล้ว อันนี้คือไฟมืดนะครับผม โอ้โห จะได้ไหมเนี่ย ป้าบ Dark Fruit ป้าบ Sting ป้าบ Lumber Fruit ป้าบ น้ำแข็ง ป้าบ Lumber ป้าบ Phoenix โอ้โห <laughs> ไม่ได้จริงดิ เหลือสองร้อยเก้าสิบล้านแล้วอะ โอ้ โอ้ Flame Fruit Thermal Fruit Dark Fruit Sting Fruit Lumber Magma Sting โอ้ ขอเถอะ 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 อยากได้ อยากได้ ปาบ Sting Fruit ปาบ Thermal Fruit จะหมดแล้ว อีกสิบผล อ่ะ ได้แล้วท่านผู้ชม นี่ โอ้ย เหลือร้อยสามสิบล้านนะครับ โอ้โหย ฉิวเฉียด ฉิวเฉียดแบบเฉียดฉิว โอ้ นี่นะครับผม ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในที่สุดมันก็ออกมาให้เรานะครับ เออหมดไปประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะครับผมว่าจะได้ผลนี้มา โอ้ ก็ยังดีนะครับ อืม ก็ยังดีที่ยังได้นะฮะ ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะครับผม นี่นะครับ นี่นะฮะ อื้อหือ เอ้ย เวียนหัวเลย ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นนะฮะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปกินที่เกาะแรกกันดีกว่านะครับ แล้วก็เอาผลไปโยนไว้ที่เกาะแรกด้วยนะครับ Dark Flame ผลที่หนึ่ง Dark Flame ผลที่สองนะครับ ที่เหลือก็ปล่อยไปแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมารีวิว skill ผล Thermal Dark กันดีกว่านะครับ ก็คือผลสั่นมืดนะครับ ขอกินเลยนะ บรวบ เรียบร้อย ผลที่โหดที่สุดตอนนี้ก็อยู่ในมือเราแล้วนะครับ มา มาดู skill กัน อ่า นี่ เฮ้ย เฮ้ย มีดาบด้วยเหรอ Thermal Dark ท่านผู้ชม มันมีดาบให้ด้วยเหรอครับ โอ้ โอ้ แต่ไม่มีเลือดอ่ะ เดี๋ยวลองลอง skill กันดีกว่าท่านผู้ชม ก็ skill แรกนะครับผม skill Z ก็คือ skill นี้ ตุ้ม นี่คือสั่นมืดนะฮะ แล้วก็อันนี้ skill X นะครับ ตุ้ม แล้วก็อันนี้คือ skill C combo ชุบ โอ้ แล้วก็อันนี้คือ skill V นะครับผม skill V คืออะไรครับ เดี๋ยวขอดูอีกรอบแล้วกันนะ skill V เอ่อ what <laughs> what คืออะไร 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 <laughs> ท่าลูกข่างเหรอ โอ้ เลือด ไม่มี skill buff เลือดท่านผู้ชม ไม่มี skill buff เลือดนะครับ แล้วก็บินไม่ได้ด้วย อย่างนี้เราต้องไปซื้อเกราะมาใส่นะครับ ชุดเกราะที่มันเพิ่มเลือดให้เรานะครับ ก็ชุดเกราะก็มีขายอยู่ข้างบนนู้นนะครับ เดี๋ยวไปลองตีบอสดูดีกว่าเนาะ ไม่รู้ว่าจะตีได้หรือเปล่านะครับสำหรับผลสั่นมืดนะครับ ก็จะไปตีบอสเลเวล หนึ่งพัน ล้านเลยแล้วกันเนาะ อันนี้มันคือดาบ Minecraft ไหมท่านผู้ชม ให้เป็นดาบ Minecraft นะครับ ชึบ มา มาลองดูสัก quest หนึ่ง กิวแซด ตุ้ม เฮ้ย โอ้ โอ้ my god skill Z skill เดียวท่านผู้ชม เราไม่ต้องแบบไปยืนตีบอสแบบใกล้ๆเลยอะ โอ้ เหมือนดาบโยรุเนี่ยคือเราต้องพุ่งไปใช่ไหม พุ่งไปเพื่อโจมตีใช่ไหม อันนี้คือปล่อย skill เดียว one shot เลยครับ โอ้โกงจริง โอ้โห โอ้ยอมแล้วยอมแล้วนะครับผม ทีนี้เราอยากเพิ่มเลือดเราก็ต้องไปซื้อเกราะมาเนาะ อันนี้ skill X นะครับ อืม ก็น่าจะเป็นแบบวงแคบนะครับ มาดู skill C กันดีกว่า combo นะครับสอง skill ซ้อน อืม อืม โอ้ แต่ไม่ตายใช่ไหม skill combo ไม่ตายนะครับ แต่ skill V นี่นะสิ <laughs> ปวดใจ <laughs> ปวดใจกับ skill V นี่แหละ โอ้ย ยังโหดอ่ะท่านผู้ชม โหดจัดนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมว่าจะไปลองกับบอสที่โหดกว่านี้นะครับ ก็คือบอสที่เกาะนู้นเนาะ พี่มีกุญแจแล้วนะครับ สามารถเข้าไปตีได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเกาะที่เราปั๊มตังกันใช่ไหมท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปตีบอสที่โหดนะครับผม ชึบ นี่ตัวนี้เลย หนวดดำ หนวดดำ มาดูกันนะครับท่านผู้ชม จะ one shot ได้หรือเปล่า มันมีที่รับ quest ไหม ไม่มีเหรอ อ่ะ ลองเลยแล้วกันนะ skill แรก เฮ้ยโชว์ ลดเท่าไหร่อ่ะ มองไม่เห็นนะครับ อ่ะ skill ที่สองไป ตุ้ม อ๋อ skill ที่สองต้องใกล้ๆ skill ที่สาม ตึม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  เฮ้ย ได้อยู่นะ เฮ้ย ได้อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ารับ quest ตรงไหนนะสิ เดี๋ยวขอดูข้างนอกก่อนนะครับ มันมีจุดรับ quest หรือเปล่านะ ชึบ อืม ใช่ไหมตรงนี้รับ quest ปะ อ่ะ Dark Use อุ้ย อี เอ็กซ์ พี หกร้อยห้าสิบล้านนะครับผม ต้องเปิดเข้าเปิดออกบ่อยๆแล้วเนี่ย แล้วก็เกิดช้าด้วยนะครับ เกิดช้าด้วยอ่ะ เฮ้ย เกิดได้แล้ว เกิดได้แล้วเจ้า อี เอ็กซ์ พี โอ้โห ผลนี้ก็คือแบบ โอ้สุดยอด สุดยอดนะครับ เกิดช้าจัง เกิดนานด้วยนะครับ เอ๊ะ ไม่ตีก็ได้ เดี๋ยวไปตีตัวข้างบนกันดีกว่านะครับ อ่ะ ขอเปลี่ยน quest หน่อยเพื่อน ไม่เอาละ quest นี้ ตี god เลยดีกว่านะ พอเราได้ของที่ god มาแล้ว เราก็ต้องตี god นะครับ มันเสียอย่างเดียวคือมันบินไม่ได้ท่านผู้ชม ชึบชึบชึบ อ่า จึ๊บ เฮ้ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ drop god combat ท่านผู้ชม อ่ะ เล็งอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เฮ้ย ไม่ใช่นี้เซ่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เปิดด้วย skill สี่ ตุ้มตุ้มตุ้ม แล้วก็ตามด้วย skill Z ตุ้ม โอ้โห เลือดลดอย่างเยอะ มองอยู่ห่างๆยังเห็นเลยเห็นไหม โอ้โห skill Z skill เดียวที่ปาแบบ god ไปครึ่งหลอดท่านผู้ชม อุ้ย เกือบตาย <laughs> ตายได้แล้ว skill เนี้ย อืม อี เอ็กซ์ พี แปดร้อยล้านนะ โอ้โห กระฉูด กระฉูดท่านผู้ชม กระฉูดนะครับ กระฉูดนะครับ โอเคท่านผู้ชมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปตามหาผลปีศาจที่โหดที่สุดนะฮะ ก็คือผลสั่นมืดนะครับท่านผู้ชม ก็ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมกันจะจบนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย